เสียงสั่นฮีโร่ไม่สามารถมองเห็นต้นตอของเสียงในความมืดมิดนั้นได้แต่เขามั่นใจว่ามันกำลังจะใกล้เข้ามาทุกขณะเขาหันมองซ้ายแล้วก็ขวามันอยู่ที่ไหนกันแน่แล้วมันคือตัวอะไรเขาตะโกนสุดเสียงออกมาเดี๋ยวนี้เจ้าปีศาจแล้วทันใดนั้นเองทุกเสียงก็เงียบลงอย่างน่าขนลุกแม้แต่เสียงลมเสียงใบไม้หรือแม้กระทั่งความเคลื่อนไหวของอากาศก็เงียบสงัดเขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าแต่ก็ไม่เห็นอะไรขยับเลยสักนิดทันใดนั้นเงาดำใหญ่ก็ค่อยๆลอยผ่านเหนือร่างของเขาร่างของฮีโร่เริ่มอ่อนแรงหัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างบ้าคลั่งลมหายใจเริ่มหอบถี่และค่อยๆหันหลังกลับไปช้าๆสิ่งที่เขาเห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบยักษ์โครงกระดูกโปร่งแสงขนาดมหึมายืนตะหง่านอยู่ตรงหน้ามันอ้าปากกว้างและเหยียดแขนขนาดยักษ์ออกมาทางเขาฮีโร่กรีดร้องก่อนจะรวบรวมเรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายพุ่งทะยานออกมาจากม้านั่งอย่างไม่คิดชีวิตแล้วออกวิ่งไปยังมอเตอร์ไซค์ของตัวเองแม้จะอยู่ห่างออกไปแค่ร้อยเมตรแต่ในตอนนั้นมันกลับดูไกลราวกับอยู่ห่างออกไปเป็นร้อยกิโลเมตรเลยเสียงคำรามกึกก้องตามมาด้วยเสียงต้นไม้ล้มระเนระนาดทำให้เขารู้ได้ทันทีว่ามันกำลังตามมาเขาไม่จำเป็นจะต้องหันกลับไปมองแล้วแต่เขาไม่หยุดเขาวิ่งต่อไปใกล้ถึงแล้วอีกไม่กี่วินาทีเท่านั้นเขาก็จะกระโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์กระโจนขึ้นไปนั่งด้วยความหวังสุดท้ายและในขณะที่ลมหายใจแรกแห่งความโล่งอกพ้นจากปากเขาก็บิดกุญแจสตาร์ทเงียบมีเพียงเสียงแชะเบาๆก่อนที่ทุกอย่างจะดับสนิทเขาลองอีกครั้งไม่มีอะไรเกิดขึ้นหัวใจของเขาร่วงวูบเขารู้ได้ทันทีว่าเนี่ยคือจุดจบของตนเองแล้วล่ะหลับตาแน่นเตรียมใจรับความตายที่กำลังจะมาถึงถ้าจะต้องตายเขาจะไม่ตายแบบขี้ขลาดแบบนี้เด็ดขาดเขาบังคับตนเองให้ลืมตาแล้วหันหน้าไปยังทิศทางของเสียงสั่นสะเทือนที่ดังอยู่เมื่อครู่แต่กลับพบว่าทุกอย่างหายไปโยไคเสียงชายชราเอ่ยขึ้นอย่างแผ่วเบาพระชินโตรูปหนึ่งพยักหน้าดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าหมองเขาค่อยๆก้มลงเก็บแผ่นกระดาษโบราณแผ่นหนึ่งขึ้นจากพื้นตัวเนี่ยมันดุร้ายเป็นพิเศษมันไม่อาจจะถูกฆ่าได้มีแต่ต้องทำพิธีสะกดและเนรเทศมันออกไปชั่วคราวก็เท่านั้นเลือดมันต้องการเลือดกาชาโดคุโระโครงกระดูกยักษ์ที่หิวโหยแต่ทำไมต้องเป็นผมล่ะผมไปทำอะไรให้มันโกรธงั้นเหรอกาชาโดคุโระเนี่ยเป็นดวงวิญญาณที่เต็มไปด้วยความโกรธและความเจ็บปวดพวกมันน่ะเกลียดมนุษย์ความโกรธแค้นของพวกมันจะไม่จางหายไปในช่วงชีวิตหนึ่งถึงจะสงบลงได้แต่เคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับการล้างแค้นมีตำนานว่ากาชาโดคุโระตนแรกถือกำเนิดขึ้นจากเวทมนต์ทากิยาชิฮิเมะเธอสร้างมันขึ้นมาเพื่อล้างแค้นให้กับการตายของบิดาไทระมาซาคุโตะถูกญาติของตนเองโจมตีเพราะความขัดแย้งเรื่องการแต่งงานมาซาคาโดะจึงลุกขึ้นตอบโต้โดยสังหารหนึ่งในลุงของเขาเพื่อแก้แค้นให้กับการโจมตีนั้นต่อมาลูกพี่ลูกน้องอีกคนก็ท้าดวลกับเขาและจบลงด้วยความพ่ายแพ้ ลูกพี่ลูกน้องคนนั้นต่อมาก็ร่วมมือกับญาติอีกคนและก่อสงครามกับมาซาคาโดะแม้จะมีกำลังน้อยกว่ามากแต่มาซาคาโดะก็เป็นฝ่ายชนะในที่สุดลุกขึ้นฮือต่อต้านรัฐบาลกลางและในที่สุดก็ได้รับการประกาศให้เป็นจักรพรรดิองค์ใหม่รัฐบาลที่เกียวโตไม่อาจนิ่งเฉยจึงประกาศตั้งค่าหัวมาซาคาโดะทันทีไม่นานหลังจากนั้นลูกพี่ลูกน้องอีกคนสามารถตัดศีรษะของเขาก่อนจะนำหัวของมาซาคาโดะไปแสดงต่อหน้าผู้คนลูกสาวมาซาคาโดะทากิยาชิฮิเมะรู้สึกโกรธแค้นอย่างรุนแรงกับการลบหลู่ศักดิ์ศรีของบิดาเธอเป็นแม่มดผู้ครอบครองศาสตร์มืดทรงพลังและเธอได้ใช้เวทมนต์ชั่วร้ายสร้างกาชาโดคุโระตนแรกขึ้นมาจากซากศพกาชาโดคุโระตัวนั้นบุกโจมตีเกียวโตอย่างโหดเหี้ยมจนกระทั่งรัฐบาลยอมส่งศีรษะของมาซาคาโดะกลับไปยังหมู่บ้านชิบาซากิงั้นคุณจะบอกว่าโยไคตัวนั้นต้องการล้างแค้นผมงั้นเหรอเปล่าข้าไม่ได้พูดแบบนั้นข้าแค่บอกว่ามันอาจจะเป็นไปได้ลองนึกดูสิว่ามีใครหรือไม่ทั้งคนที่ยังมีชีวิตอยู่หรือคนที่จากไปแล้วที่อาจจะมีเหตุผลจะจงเกลียดจงชังเจ้าผมไม่มีศัตรูไม่มีใครเลยด้วยซ้ำภรรยาของผมเสียตอนคลอดลูกและลูกสาวของผมเธอจากผมไปเมื่อสามเดือนก่อนในเหตุการณ์สึนามิไม่มีใครห่วงใยผมแล้วแล้วก็ไม่มีใครเกลียดผมด้วยเลกะลูกสาวของเขาเพิ่งอายุเพียงแปดขวบตอนที่เขาสูญเสียเธอไปเหตุการณ์อันน่าเศร้านั้นเกิดขึ้นในบ่ายวันหนึ่งที่อากาศเย็นจัดโดยแทบไม่มีสัญญาณเตือนใดๆล่วงหน้าเลยเขาโศกเศร้าอย่างรุนแรงหลายสัปดาห์ต่อมาพวกเขาพบร่างของเธอในหมู่ศพนับร้อยที่ทะเลพัดกลับมาสู่ฝั่งจนแทบไม่เหลือเค้าเดิมเจ้าหน้าที่แจ้งเขาว่าหากเป็นเช่นนี้อาจจำเป็นจะต้องใช้วิธีอื่นในการพิสูจน์ว่าเป็นเธอจริงหรือไม่เธอมีประวัติเกี่ยวกับฟันไหมครับไม่เลยฟันของเธอสวยสมบูรณ์ตำรวจพยักหน้าช้าๆด้วยสีหน้าเศร้าและบอกเขาว่าให้พักเรื่องนี้ไว้ก่อนตอนนี้ยังมีวิธีอื่นที่ใช้ยืนยันได้ขณะที่ฮิโร่ก้มลงมองร่างตรงหน้าเขาทรุดลงคุกเข่าทันทีน้ำตาไหลพรากตำรวจยืนมองด้วยความสับสนพยายามจะปลอบโยนเขาฮิโร่เอื้อมมือแตะลงบนแผลนั่นแล้วเงยหน้าขึ้นมองพวกเขานี่คือลูกสาวตัวน้อยของผมจริงๆเขายังจำวันนั้นได้อย่างชัดเจนวันที่เธอได้แผลเป็นนั้นมันเกิดขึ้นก่อนวันเกิดปีที่หกของเลกะเพียงสองสัปดาห์ฮิโร่พาเธอไปที่สวนสาธารณะเธอเป็นเด็กที่ร่าเริงอยู่เสมอไม่เคยขอของเล่นหรือเกมแพงๆเลยสิ่งเดียวที่เธอขอก็คือได้ใช้เวลาทั้งวันกับธรรมชาติเธอเล่นชิงช้าปีนบันไดและลื่นลงจากสไลเดอร์ด้วยเสียงหัวเราะฮิโร่นั่งอยู่ห่างๆยิ้มอย่างมีความสุขพลางอ่านหนังสือเล่มโปรดไปด้วยเธอตะโกนเรียกเขาพ่อดูหนูสิหนูอยู่สูงมากเลยเขาได้ยินเสียงกรีดร้องดังลั่นตามด้วยเสียงบางอย่างรุนแรงหัวใจของเขาแทบหยุดเต้นเขาเงยหน้าขึ้นและเห็นหน้าเธอนอนนิ่งอยู่บนพื้นดินเกิดอะไรขึ้นเธอล้มได้ยังไงเธอไม่ได้อยู่ใกล้ชิงช้าเสียหน่อยและเขาก็เริ่มเข้าใจทีละนิดเธอปีนต้นไม้ขึ้นไป และพัดตกลงมาขณะที่เขานั่งพยักหน้ารับคำเธอโดยไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมามองเขาวิ่งไปหาเธอทันทีขณะที่เธอร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดเลกะลูกเป็นอะไรไหมป้าไม่ปกป้องหนูเลยขอโทษนะลูกขอโทษจริงๆป้าสัญญาเลยหนูจะไม่เจ็บอีกแล้วป้าจะดูแลหนูตลอดไปเขากอดเธอแน่นขึ้นเรื่อยๆเมื่อเขาค่อยๆสำรวจตัวเธอเขาก็เห็นบาดแผลลึกบนหน้าแข้งซ้ายของลูกสาวเขานึกในใจอย่างปวดร้าวลูกสาวตัวน้อยของป้าพระภิกษุได้มอบบทสวดให้กับฮิโร่เพื่อใช้ต่อต้านกาชาโดคุโระแต่ก็บอกเตือนไว้อย่างชัดเจนว่ามันจะปกป้องเขาได้เพียงชั่วคราวเท่านั้นบทสวดนี้กับแสงสว่างจ้าสองสิ่งที่เป็นที่รู้กันว่าสามารถขับไล่มันได้ชั่วคราวมันไม่มีวิธีใดเลยที่จะฆ่ากาชาโดคุโระได้เพราะมันตายไปแล้วและคืนนั้นฮิโร่ก็ตัดสินใจว่าเขาจะออกไปหามันด้วยตัวเองเขาไม่สนใจแล้วว่าจะมีชีวิตอยู่หรือไม่เขาแค่หวังว่าจะได้อยู่กับเลกะอีกครั้งเขานั่งลงบนม้านั่งตัวเดิมและรอคอยและนั่นเองเขาก็ได้ยินเสียงเสียงนั้นมันแผ่วเบาแต่ชัดเจนมันมาแล้วเวลาของเขามาถึงแล้วเลกะป้ากำลังจะได้เจอลูกอีกครั้งแล้วนะเขาลุกขึ้นยืนอย่างแน่วแน่ใช่แล้วเจ้าจะได้กินในคืนนี้โยไคแต่ข้าจะไม่ร้องและจะไม่หนีเจ้าไม่มีวันได้เห็นความหวาดกลัวของข้าเป็นอาหารของเจ้าแน่สายตาของเขาปรับโฟกัสไปที่ร่างยักษ์ของโครงกระดูกปีศาจเบื้องหน้าทันใดนั้นอากาศทั้งหมดเหมือนถูกดูดออกจากปอดของเขาไม่นี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการและมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เลกะจะต้องการเช่นกันแต่มันสายเกินไปแล้วเขาควานหากระดาษบทสวดในกระเป๋าที่พระภิกษุเคยให้ไว้แต่ไม่มีประโยชน์เขาแทบจะไม่รู้สึกถึงอะไรอีกแล้วเขาไม่อยากตายเขาหันหลังกลับแล้ววิ่งไปยังมอเตอร์ไซค์ของตัวเองอีกครั้งข้างหลังเสียงฝีเท้าหนักหน่วงเขาคงไม่มีโชคดีแบบเดิมอีกแล้วหายไปไหนมอเตอร์ไซค์เขาหายไปแล้วก็นึกขึ้นได้จอดมันไว้ตรงฝั่งตรงข้ามถนนในเย็นวันนี้เองเพราะเขาไม่คิดว่าจะต้องใช้อีกแล้วเขาไม่ได้ตั้งใจจะกลับเนี่ยคือจุดจบแล้วจริงๆเขาหยุดวิ่งและหันกลับไปเผชิญหน้ากับมันมันหยุดอยู่ห่างจากเขาแค่ไม่กี่ก้าวแต่กลับไม่ขยับใกล้เลยมันแค่จ้องมองเขาทำไมมันไม่คว้าตัวเขาไปเหมือนก่อนหน้านี้เสาไฟถนนเขานึกออกทันทีพระภิกษุเคยบอกไว้ว่าแสงสว่างจ้าสามารถขับไล่กาชาโดคุโระได้ความกลัวพลันหายไปถูกแทนที่ด้วยความกล้าหาญที่ไม่จริงจังนักเฮ้อเห็นไหมเจ้าแต่ต้องฆ่าไม่ได้โยไคแต่เสียงหัวเราะของเขาก็สะดุดทันทีเหมือนมีบางอย่างติดอยู่ในลำคอเขาเบิกตาขว้างที่บริเวณหน้าแข้งด้านซ้ายของกาชาโดคุโระมีรอยแผลเป็นของเลกะเป็นไปไม่ได้ไม่จริงมันจะเป็นลูกสาวของเขาได้ยังไงกาชาโดคุโระควรจะถือกำเนิดขึ้นจากความเจ็บปวดและความแค้นในยามตายแต่เลกะลูกของเขาเธอไม่มีความแค้นเนี่ยแล้วทำไมทำไมถึงกลับมาเพื่อเขาความคิดของเขาสะดุดลงทันทีเขาเข้าใจแล้ววันนั้นที่สวนสาธารณะเขาเคยสัญญากับเธอว่าเขาจะดูแลเธอตลอดไป ว่าเขาจะไม่ยอมให้เธอเจ็บปวดอีก แต่ก็ล้มเหลวเหมือนที่ล้มเหลวในวันนั้น เขาคือความโกรธ ความทุกข์ ความแค้นในจิตวิญญาณของเธอ เขาเป็นคนสาปเธอให้กลายเป็นสิ่งนี้ ให้ต้องทนทรมาน และหิวกระหายเป็นร้อยร้อยปี เขาจ้องลึกเข้าไปในเบ้าตาว่างเปล่าของกาชาโดคุโระแล้วพูดเสียงแผ่ว พ่อขอโทษเลกะ แต่พ่อจะแก้ไขมันเอง รอยยิ้มบางๆผุดขึ้นที่มุมปากของเขา และเขาก็ก้าวออกจากลำแสงอบอุ่นของเสาไฟถนนนั่น scp สองแปดหกสาม หมายถึงกลุ่มของสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ ในรูปแบบของโครงกระดูกมนุษย์ยักษ์สูงประมาณ สามสิบ เมตร ที่สามารถเคลื่อนไหวได้ ซึ่งปรากฏตัวเฉพาะในเขตแดนของญี่ปุ่น จำนวนที่แท้จริงของ สองแปดหกสาม ยังไม่ทราบแน่ชัด แต่มีการบันทึกไว้อย่างน้อย สองร้อยหก ตน สิ่งมีชีวิต scp สองแปดหกสาม จะปรากฏตัวเฉพาะหลังพระอาทิตย์ตกดินเท่านั้น เพราะหากถูกแสงที่มีความสว่างเกินประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ลัก มันจะสูญเสียรูปลักษณ์ทางกายภาพไปทันที จนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่า สองแปดหกสาม มีสติสัมปชัญญะหรือไม่ เนื่องจากพฤติกรรมของพวกมันจำกัดอยู่เพียงแค่การตามล่าจับและดูดเลือดมนุษย์เท่านั้น สองแปดหกสาม สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างเงียบกริบ แต่การปรากฏตัวของพวกมันมักจะมาพร้อมกับเสียงเบาๆ ที่ผู้รอดชีวิตมักจะอธิบายว่าเป็นเสียงกระทบกันของกระดูก ด้วยความเงียบความใหญ่โตและความชอบในความมืดมิดของ สองแปดหกสาม จึงสามารถลอบจับเหยื่อที่เดินเท้าได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว เมื่อ สองแปดหกสาม จับเหยื่อได้แล้ว มันจะกัดศีรษะของเหยื่อให้หลุดออกจากร่าง และดูดเลือดทั้งหมดเข้าสู่ช่องปาก แม้จะไม่มีระบบย่อยอาหารใดๆ แต่ดูเหมือนว่าเลือดจะซึมซาบเข้าไปในกระดูกของมันโดยตรงเลย หากมีผู้ใดพยายามขัดขวางขณะที่มันกำลังล่า สองแปดหกสาม มันจะเข้าสู่สภาวะก้าวร้าวอย่างรุนแรงในทันที กาชาโดคุโระหรือที่รู้จักในชื่อ สองแปดหกสาม คือกระดูกโยไคที่เปี่ยมไปด้วยความอาฆาตแค้นและดุร้ายกำเนิดจากดินแดนอิมพีเรียลเจแปนทั่วทั้งแผ่นดิน พวกมันจะปรากฏตัวในกลางคืนจากความมืดมิดและกระหายเลือดมนุษย์ หากเจอเสียงกระดูกกรอบแกรบในยามดึกอย่าเพิ่งมองขึ้นบนฟ้า เพราะสิ่งที่จ้องกลับมาอาจจะเป็นลูกของคุณก็ได้ อาวุธทั่วไปไม่สามารถใช้ได้ผลกับกาชาโดคุโระและพวกมันสามารถถูกขับไล่ได้เพียงแค่แสงแดดในตอนเช้า หรือแสงสว่างจากการสร้างสรรค์ของมนุษย์เท่านั้น กาชาโดคุโระถูกสร้างขึ้นจากการตายจำนวนมากจากความทุกข์ทรมานที่รวมตัวกันของผู้คนหลายร้อยคน แม้ว่ากาชาโดคุโระจะค่อยๆเลือนหายไปในที่สุด แต่มันจะยังคงอยู่ต่อไปเป็นศตวรรษหลังจากการกำเนิดของมัน รอจนกว่าความเศร้าโศกจะกระจายออกไปและจางหายไป ไม่มีวิธีใดที่จะเร่งกระบวนการนี้ได้ ปัจจุบันหน่วยงานตรวจสอบสิ่งผิดปกติของญี่ปุ่น ได้รับทราบถึงการมีอยู่ของกาชาโดคุโระจำนวน สอง พันสามสิบสี่ ตัว พิธีชินโตสามารถขับไล่กาชาโดคุโระได้ แต่ไม่มีวิธีใดที่จะสามารถทำลายมันได้อย่างถาวร การสูญเสียและความทุกข์ทรมาน สามารถทำให้แม้แต่คนที่แข็งแกร่งที่สุดเกิดความสับสนในใจ ความรู้สึกผิดและการตำหนิตัวเองเป็นอารมณ์ของมนุษย์ปกติ แต่ควรจัดการกับมันอย่างถูกต้อง ไม่อย่างนั้นคุณอาจจะต้องเผชิญหน้ากับความทรงจำที่ตามหลอกหลอนก็ได้ เช่นเคย ไม่ต้องห่วงพวกเรายังมีเวลาเยอะแยะในการศึกษาวิจัย SCP สองแปดหกสาม กาชาโดคุโระจบการบันทึกเทป